สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า เขมรกำลังตามลาวหันมาใช้เงินบาทกันทั้งระบบ หวั่นเงินเฟ้อเหมือนลาว ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ พูดได้เลยว่าในขณะนี้เงินบาทไทยกำลังมาแรง มีอิทธิพลมากที่สุดในอาเซียนในตอนนี้เลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะบรรดาประเทศไม่ว่าจะเป็น สปป.ลาว กัมพูชา และเมียนมา ในปัจจุบันนั้นประเทศดังกล่าวกำลังเผชิญกับวิกฤตทางการเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อสูง สกุลเงินอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ สปป.ลาว และเมียนมาในปัจจุบัน จนทำให้ภาคประชาชนและรัฐบาลหันมาใช้เงินบาทไทยแทนสกุลเงินของตัวเองที่อ่อนค่า อย่างไรก็ตามนั้น นอกจาก 2 ประเทศนี้แล้ว ล่าสุดปรากฏว่าเขมรเริ่มมีการใช้เงินบาทไทยแทนเงินเรียลของเขมรในบางจุด โดยอิงตามการรายงานล่าสุดจากทางด้านของเน็ตไอดอลชาวเขมร ที่ได้มีการออกมาอัดคลิปโวยวายรับไม่ได้ที่ปอยเปตเริ่มมีการเก็บบิลค่าไฟเป็นเงินบาทไทยแทนเงินเรียลของเขมรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในคลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นได้แสดงให้เห็นถึงบิลค่าไฟฟ้าที่มีการคิดเป็นเงินบาทไทย และนอกจากนี้ยังมีชาวเขมรจำนวนหลายคนแห่พากันเรียงคิวรอคอยจ่ายค่าไฟฟ้า โดยทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่ถือเงินบาทเพื่อมาจ่ายค่าไฟฟ้า แทนที่จะเป็นเงินเรียลของเขมร อย่างไรก็ตามในคลิปวิดีโอก็ได้มีการอธิบายถึงเหตุการณ์ดังกล่าวที่ได้เกิดขึ้นในเขตปอยเปต ซึ่งเป็นชายแดนที่ติดกับประเทศไทย แม้มีการจ่ายค่าไฟฟ้าเป็นเงินบาทไทย พร้อมมีการอธิบายว่าเขตดังกล่าวนั้นมีการต่อไฟฟ้ามาจากประเทศไทย ทำให้หน่วยงานไฟฟ้าต้องมีการคิดค่าไฟฟ้าเป็นเงินบาทไทย และนอกจากนี้เขตดังกล่าวเป็นเขตชายแดนติดต่อกับประเทศไทย มีการค้าขายกับคนไทยและรับเงินไทยเป็นปกติ ทำให้เงินบาทมีการหมุนเวียนในเขตดังกล่าว หลังจากที่มีคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไป กลับมีชาวเขมรจำนวนมากแห่กันมาโวยวายรับไม่ได้กันเลยทีเดียว ด้านของรัฐบาลของเขมรได้มีการอนุมัติการเก็บค่าไฟฟ้าเป็นเงินบาทไทยแทนที่สกุลเงินเรียลของชาติของตัวเอง นอกจากนี้ก็มีชาวเขมรออกมาคอมเมนต์เปรียบเทียบกับ สปป.ลาวในปัจจุบัน เศรษฐกิจกำลังตกต่ำ เงินกีบอ่อนค่าอย่างหนักหน่วง นอกจาก สปป.ลาวแล้ว ยังมีเมียนมาที่กำลังเผชิญกับภัยอัตราเงินเฟ้ออย่างหนักหน่วงแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กับประเทศลาว ทำให้ล่าสุดนั้นทางด้านของรัฐบาลพม่าได้มีการประกาศใช้เงินบาทไทยในการทำธุรกรรมกับต่างประเทศได้ เพื่อพยายามลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ หลังถูกสหรัฐคว่ำบาตรเหลือลาวกับเขมรที่ยังไม่ได้ประกาศใช้เงินบาท ภาคประชาชนก็มีการใช้กันตามปกติ โดยเฉพาะคนลาวทั้งประเทศ และคนเขมรแถบชายแดนของประเทศไทย จากคลิปดังกล่าวนั้นทำให้คนเขมรไม่พอใจว่าทำไมใช้เงินบาทไทยแทนเงินเรียวเขมร หลายคนหวั่นวิตกหากเป็นแบบนี้ต่อไป อีกไม่นานจะอยู่ในสภาพเดียวกันกับประเทศลาว โดยภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ทางการเขมรไม่เคยมีข่าวปิดร้านแลกเงินเหมือนลาวครับ เคยปั่นจักรยานยนต์ไปเสียมเรียบ 50 ชีวิตเมื่อ 12 ปีก่อน ตั้งแต่ออกจากด่านไม่ต้องแลกเงินเรียวเลย ใช้เงินบาทได้ตลอด อยู่เสียมเรียบ 3 คืน ใช้เงินบาท เมืองนั้นน่ะติดป้ายขายสินค้า บริการเป็นดอลลาร์แต่รับเงินบาทครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า การดึงเงินบาทเข้าสู่ระบบมากขึ้น ก็หมายถึงมีเงินดอลลาร์สหรัฐมากขึ้น และจะทำให้เขมรเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกได้ เพราะศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ เงินเรียวไม่ใช่สกุลเงินหลักของภูมิภาค จึงต้องอาศัยเงินสกุลที่เข้มแข็งกว่า เป็นสะพานช่วยให้เขมรสามารถยืนอยู่ในเศรษฐกิจโลกได้ ถ้ามองว่าศักดิ์ศรีสำคัญกว่าปากท้อง ต่อไปโจรเขมรจะมีท่วมแผ่นดินเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า บอกเลยว่าแรงงานชาวพม่า ขยันอดทน ไม่เกี่ยงงาน นิสัยดีสุดละครับ ต่างจากคนลาวคนเขมร ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อยากประกาศใจจะขาดแต่เกรงใจลูกพี่จีน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า นักท่องเที่ยวไทยแทบเข็ดหลาบ เมื่อมาเที่ยวลาว แต่ดันเจอตำรวจเรียกเอาเงิน ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสดราม่าในโลกออนไลน์ หลังจากที่ได้มีคลิปวิดีโอจากทาง TikTok จากที่สาวไทยได้มาลองเที่ยวภาคใต้ของประเทศลาว แต่สุดท้ายแล้วกลับดวงซวย มาเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวปรับเงินแบบงงๆ โดยในเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น เจ้าตัวได้มีการออกมาอัดคลิปอธิบายว่า ได้เช่ารถจักรยานยนต์ขี่ในเมืองตามปกติ จนถึงตรงสามแยกที่มีไฟแดง แต่อยู่ๆปรากฏว่ารถข้างหน้าของคนลาวขับฝ่าไฟแดงไปเลย จนทำให้เจ้าตัวคิดว่า คนท้องถิ่นทำแบบไหนเราก็ควรจะทำตาม แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นอย่างที่คิด อยู่ดีๆก็มีตำรวจไล่ตาม มีการปรับเงินจำนวนถึง 100,000 กีบหรือประมาณ 200 บาท โดยมีเพียง 2 นักท่องเที่ยวไทยที่ถูกปรับ รถคันอื่นกลับไม่เป็นอะไร ซึ่งก็ถือว่าสาวคนไทยคนนี้ซวยสุดๆที่ปฏิบัติตามคนท้องถิ่นทุกอย่าง แต่สุดท้ายกลับมาถูกตำรวจลาว ปรับเงินจำนวน 100,000 กีบ ซึ่งก็ถือว่า เป็นเงินจำนวนมากสำหรับคนลาว แต่อย่างไรก็ตาม ในขณะเดียวกันก็มีคนลาวจำนวนมากเข้าไปถล่มคนไทยคนนี้ว่า เป็นการอัดคลิปประจานการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจลาว และนอกจากนี้ยังมีการตอบกลับอีกว่า บริเวณดังกล่าวนั้นมีไฟแดงอยู่ 2 จุด ซึ่งจุดดังกล่าวในคลิปของสาวไทย เป็นจุดที่ 2 เลนแบ่งทางสามารถขี่ผ่านไปได้ แต่ในกรณีที่เลี้ยวซ้ายจะต้องรอสัญญาณไฟแดงทางเลนซ้าย และสุดท้ายในจุดบริเวณไฟแดงต่อไป เป็นไฟแดงปกติ เมื่อไฟแดงเป็นสีแดงก็ต้องมีการรอซึ่งหลายคนคาดว่าสาวไทยคนนี้อาจจะอยู่ตรงไฟแดงจุดที่ 2 ทำให้เจ้าหน้าที่รีบไปปรับเงินอย่างทันที จนทำให้สาวไทยคนนี้น่ะต้องออกมาอัดคลิปขอโทษคนลาวที่ไปหลงไฟแดงในประเทศลาว เพราะตัวเองนั้นเป็นเพียงนักท่องเที่ยว อาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบเหมือนกับคนท้องถิ่น หลังจากที่มีคลิปคนไทยโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวนั้นปรับเงินเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้คนลาวจำนวนมากแห่มาคอมเมนต์และไปตำหนิการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ลาวที่ปรับเงินนักท่องเที่ยวไทย แทนที่จะอธิบายกฎระเบียบการจราจรของประเทศลาว และก็อนุโลมให้เขาไป เนื่องจากว่าจุดบริเวณดังกล่าวนั้นมีทั้งคนไทยและคนลาวจำนวนมาก ที่ได้ถูกเจ้าหน้าที่ปรับเงินเพราะไม่รู้เกี่ยวกับกฎระเบียบในจุดไฟแดงดังกล่าว พร้อมทั้งไม่มีป้ายกฎระเบียบหรือสัญญาณทิศทางในการสัญจร กลายเป็นช่องว่างให้นักท่องเที่ยวเสียเงินไปตามๆกัน รวมทั้งมีคนลาวจำนวนมากแห่กังวลว่าถ้ายังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต่อไป โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวไทย ก็อาจจะทำให้คนไทยจำนวนมากแห่พากันแบนไม่มาเที่ยวลาวอีกก็เป็นได้ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวไทยคืออันดับหนึ่งที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศลาวมากที่สุด เป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับคนลาวในช่วงวิกฤตเงินเฟ้อ ซึ่งภายหลังที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า นอกจากคำว่าสมน้ำหน้าแล้ว คงไม่มีคำอื่น ข่าวก็มีให้เห็นว่าคุณไปแล้วจะเป็นแบบไหน คำเตือนคงไม่พอสำหรับคนไทยเฮ้อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พวกเราน่ะมีประสบการณ์ได้เตือนมากมายบน YouTube แต่พวกคุณน่ะไม่ดูบ้าง คนบอกว่าสมน้ำหน้า ตอนนี้น่ะลาวยากจนกันมาก ค่าเงินกลายเป็นขยะแล้ว เขาน่ะหิวโหยกันมาก ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อย่าไปเที่ยวเลยครับ การจราจรของเขาวางไม่เป็นระเบียบ ไม่มีคำอธิบาย แล้วคนต่างชาติเข้าไปน่ะ จะรู้ไหมครับ เอาก็โดนปรับ เราน่ะ ไปเที่ยวเอาเงินไปใช้บ้านเขา ให้เขามีเงินใช้กัน เข้าไปแล้วมีปัญหาให้เขาว่าด้วย หยุดเที่ยวลาวเราไม่ตายครับ ถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า เคยบอกไปหลายๆช่อง YouTube แล้วว่า ขอบคุณกองหลอนลาวที่ทำหน้าที่ปรับ จะไปทำไม อยากไปก็ต้องยอมเสีย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ